คุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะที่บ่งบอกได้ว่าตอนนี้ก็สบายใจหายห่วงได้แล้วเพราะว่าก็ลงทะเบียนได้แล้วเกือบทุกๆร้านนะคะแต่ก็ยังต้องคอยอัปเดตแล้วก็คอยไปถามไถ่ถ้าคนที่ยังลงทะเบียนไม่ได้กับทางกรุงไทยนะคะว่าต้องประสานงานในเรื่องอะไรบ้างอย่างไรก็ตามไม่มี
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ให้ยืนยันตัวตนแน่นอนนะคะและ
อืม
โอ ที พี ไม่มีนะคะคุณผู้ชมระวังมิจฉาชีพกันด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะไปดูกันค่ะทางคนละครึ่ง พลัส ในปีนี้นะคะสำหรับร้านค้ารายใหม่ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนจะต้องทำอย่างไรต้องใช้แบบฟอร์มอย่างไรนะคะมีขั้นตอนอย่างไรก็เดี๋ยวไปติดตามจากรายงานนี้กันค่ะ
เปิดขั้นตอนลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส สำหรับร้านค้ารายใหม่ ที่เป็นร้านค้าบุคคลธรรมดา ขายอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป หรือผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาก่อน ให้ดำเนินการตามขั้นตอนนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกสมัครร้านค้าถุงเงินผ่าน ดับเบิลยู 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 ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม หรือแอปพลิเคชันถุงเงินในโทรศัพท์มือถือกรอกข้อมูลต่างๆ ชื่อร้านค้าที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อย จากนั้นขั้นตอนที่สองมาสมัครเข้าร่วมโครงการ โดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มใบสมัครเข้าร่วมโครงการที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม หรือขอรับที่ธนาคารกรุงไทยใกล้บ้าน กรอกใบสมัครให้เรียบร้อย พร้อมบัตรประจำตัวประชาชน และรูปถ่ายร้านค้าที่มีรูปเจ้าของร้านขณะประกอบกิจการด้วย นำเอกสารไปยื่นให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่เทศบาลที่รับผิดชอบ เซ็นชื่อรับรอง ยืนยันที่ตั้งร้านค้า จากนั้นไปสู่ขั้นตอนที่สาม การอนุมัติเข้าร่วมโครงการนำเอกสารที่ได้รับการยืนยันแล้วมายื่นสมัครเข้าร่วมโครงการที่ธนาคารกรุงไทย สามารถยื่นได้จนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หากได้รับการอนุมัติเข้าร่วมโครงการจะแสดงเมนูคนละครึ่ง พลัส บนแอปถุงเงิน และสามารถรับสิทธิ์เป็นร้านค้าถุงเงินได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ในช่วงเวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มทุกวัน
ขายน่าจะขายดีขึ้นแล้วก็อ่าแล้วก็ได้ลดลูกค้าก็ได้ลดรายจ่ายและอ่าราคาของไปด้วยเนาะแล้วก็อ่าคิดว่าอ่าคงจะเป็นการตุ้นเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นมาอ่า
รายเก่าครับรายเก่า
ตอนนี้ลงทะเบียน
ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ
สะดวกไหมคะหรือว่า
ก็ก็ยังไม่ได้เริ่มใช้เนาะแต่คิดว่าสะดวกเหมือนเดิม
จะเอ่อ
ก็กระตุ้นยอดขายอยู่ ก็ทำให้ยอดขายดีขึ้น เพราะตอนนี้ยังไม่เริ่มใช้ก็มีลูกค้ามาถามแล้วว่าร้านนี้รับไหม เราก็บอกว่ารับ เราประชาสัมพันธ์ไปแล้วครับ ว่าร้านนี้รับด้วย เดี๋ยวหลังจากการเปิดก็คงคงคงจะมาเรื่อยๆครับ จากงวดที่แล้วก็ดีครับดีมากดีมาก ลูกค้ามากขึ้น แล้วก็ยอดขายก็ดีครับผมเป็นนโยบายที่ดีครับ ซึ่งอันนี้น่าจะทำ เรื่อยๆ ควรจะรัฐบาลต่อๆไปก็น่าจะทำต่อ
คนละครึ่ง พลัส โครงการนโยบายเร่งด่วน สี่ เดือนทำทันทีของรัฐบาล ที่นำโดยนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี โครงการที่ช่วยลดภาระค่าครองชีพประชาชน และวางรากฐานทางเศรษฐกิจที่มั่นคงในระยะยาว คนธนัทบัวงามถ่ายภาพวัฒนีบุญเก่ง ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน